ค่ะ เพราะว่าฝนไม่มาฝนยังไม่มีนะคะ เอาบรรยากาศสดๆแบบเรียลไทม์มาฝากท่านผู้ชมมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะ บ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรีเวลา ห้าโมงกว่าๆนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ว่าบ้านเพื่อนๆเป็นยังไง แต่บ้านยายน้อยให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่ผ่านมาเจอ ได้เห็นค่ะกับงานของยายน้อย วันนี้ไม่เสร็จแน่นอนถามว่าจะเสร็จได้ยังไงล่ะ ก็ดูท้องฟ้าสิคะ นี่ท้องฟ้าตอนห้าโมงกว่านะคะเนี่ย ไม่ใช่ทุ่มนะคะ ยายน้อยมาทำงานตรงนี้ เป้าหมายของงานของยายน้อย ไม่เสร็จอีกเช่นเคยค่ะ เป้าหมายของยายน้อย ยามเย็นๆก็ที่บอกเนาะนี่ทุกคนย่อมมีเป้าหมาย เป้าหมายของยายน้อย อ่า ตอนเย็นนี่ มาถากขี้หญ้า แปลงผักค่ะ ถากหญ้าแปลงผัก แล้วเราก็จะปลูกผักเสริม แล้วดูท้องฟ้าสิ เป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ ไม่สำเร็จแล้วค่ะ เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คืองานที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ สวัสดีค่ะ หนึ่งล้านดวงตาค่ะ ลม ฟ้ายังไม่มีฝนนะคะ บ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรีค่ะ ยายน้อยเอามาฝาก เอามาฝาก เอามาแลกเปลี่ยนเนาะ ว่าบ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรี เวลาห้าโมงกว่าๆวันที่หนึ่งวันรวยนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วบ้านเพื่อนๆเป็นยังไง สวัสดีค่ะ สองล้านดวงตานะคะ ยินดีต้อนรับขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยู่ไม่นานค่ะ เอาบรรยากาศมาอวดมาแลกเนาะ <laughs> เอาบรรยากาศมาอวดมาแลกเปลี่ยนนิดนึงค่ะ ก่อนเขาเรียกว่าก่อนฝนจะตกเนาะ ก่อนฝนจะตก แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกนะคะ ฝนยังไม่ตกค่ะ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยน แต่ตอนนี้จะเข้าบ้านแล้วค่ะ ในเมื่องานของยายน้อยนี่ค่ะ ไม่เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของยายน้อยเนาะ นี่เดี๋ยวค่อยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป้าหมายของยายน้อยนี่ ยายน้อยก็จะมาถากหญ้าหรือว่าเอาวัชพืชออกเนาะ ตรงนี้ค่ะกับเป้าหมายของยายน้อย แต่ว่าไม่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนๆให้เพื่อนดูเนาะ อ่า นี่นะคะ ผักเครือของยายน้อย แล้วตรงนี้ยายน้อยก็จะปลูกแตงกวาหรือแตงร้านต่อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าฟ้าเป็นแบบนี้เนาะ ท้องฟ้าเป็นแบบนี้เนาะ แป๊บเดียวรับรองฝนตกค่ะ อุปกรณ์ออกสวนของยายน้อยค่ะ สงสัยจะต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สองล้านดวงตานะคะ ยายน้อยคนรักเกษตรค่ะ เอาฝน เอา เอ้ย ยัง ยัง ยังไม่มีฝนค่ะ เรียกว่าเอาลม เอาท้องฟ้าวันนี้มาฝากมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมเนาะ ว่าสระบุรีเป็นแบบนี้เนาะ แล้วบ้านเพื่อนๆเป็นยังไงนี่นะคะ สวัสดีนะคะ ยี่สิบสาม ล้านดวงตาค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สมปองพาเพลิน เป็นยังไงบ้างคะ ที่ขอนแก่นเป็นยังไง ดูสระบุรีบ้านน้องน้อยสิคะ ตอนนี้น้องน้อยทำงานไม่เสร็จเป้าหมายไม่เสร็จแล้วค่ะ ผลสุดท้ายต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ อันนี้คือข้าวของอุปกรณ์เนาะ อาหารการกินค่ะ ฝากให้น้องซื้อให้เนาะ เดี๋ยวเอากลับบ้านไปด้วยค่ะนะคะ ตอนนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ แม่สมปอง ขอบคุณแม่สมปองมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาแวะทักทายค่ะ แม่สมปองบอกว่าสวัสดีค่ะยายน้อยสวัสดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ห้าล้านดวงตาที่ขอตัวไปแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อคู่มี ยี่สิบสาม ล้านดวงตา ตอนนี้เหลือ สิบแปด ล้านดวงตา ขอบคุณค่ะนะคะ ตอนนี้ยายน้อยกำลังจะเดินเข้าบ้านแล้วค่ะ ก็ตอนแรกว่าฝนไม่ตกเนาะ มีแต่ลม มีแต่ฟ้า แต่ว่าไม่แรงมากมายเนาะ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าบ้านแล้วค่ะ นี่น้องยายน้อยก็จะเตรียมตัวไปเอาวัวค่ะ จะไปเอากระถินกับสีทองเข้าบ้าน เดี๋ยวยายน้อยจะให้ดูนะคะ ว่าสีทองกับกระถิน ไปเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวมันจะวิ่ง อ่ะ ตอนนี้ไม่มีฟ้านะคะ ไม่มีฟ้า มีแต่ลม แล้วก็มีฝนหยดลงมาบ้างนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ยายน้อยก็จะให้ดูให้ดูธรรมชาติบ้านยายน้อย นี่ค่ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะสวัสดีค่ะ สิบสี่ล้านดวงตานะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะลงแล้วค่ะ อ่ะฝนกำลังจะลงแล้วค่ะ อ่ะคอมเมนต์ คอมเมนต์ไม่มีนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะลงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นยายน้อยจะต้องเร่งเข้าบ้านนี่นะคะ บ้านยายน้อยอยู่ตรงนู้น โน่น โน่น บ้านยายน้อยอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วยายน้อยค่ะ เดี๋ยว นี่ยายน้อยมาจากทางนี้โน่นตรงนู้น งานของยายน้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ สิบหกล้านดวงตา ขอบคุณสองการกดเลิฟกดไลค์ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยให้เพื่อนดู อึ๊บกดให้เพื่อนดูตรงนี้ดีกว่านี่ค่ะ